โรคที่ไม่มีใครรักษาได้โรคเรื้อนสมัยก่อนรักษาได้ไหมไม่ได้มัทธิว8ข้อที่2บอกว่าดูเถิดมีคนโรคเรื้อนมานมัสการพระองค์แล้วทูลว่าพระองค์เจ้าข้าเพียงแต่พระองค์จะโปรดก็จะทรงบันดาลให้ข้าพระองค์สะอาดได้พระเยซูก็เลยยื่นพระหัตถ์มาถูกต้องและบอกว่าเรา พอใจ และจงสะอาดเถิด คือเขามาบอกว่าถ้าพระองค์พอใจที่จะรักษานะคือเชื่อว่าพระองค์ทำให้หายได้รักษาได้แต่ไม่รู้ว่า พระองค์นั้นจะพอใจที่จะรักษาไหม พระองค์ก็บอกว่าพอใจ และพระองค์จะพอใจรักษาเราไหม พอใจแน่นอนก็เราเป็นลูกอะนะคะต่อมาค่ะ ไม่ได้พึ่งพระเจ้าแต่หันไปพึ่งแพทย์ก่อนพระเจ้าเรามาดูในพงศาวดารบทที่16 2พงศาวดาร16ข้อที่12ในปีที่39แห่งรัชกาลของพระองค์อาสากษัตริย์นะคะไม่ใช่อาสาทำงานนะคะอาสาคือกษัตริย์ทรงเป็นโรคที่พระบาทของพระองค์และโรคของพระองค์ก็ร้ายแรงแม้นเป็นโรคอยู่พระองค์ก็ไม่ได้ทรงแสวงหาพระยะโฮวาแต่ได้แสวงหาความช่วยเหลือจากแพทย์ และเป็นไงคะ ตาย นะ ตาย ในมัทธิวนะคะไปหาหมอเพื่อรักษาได้ไหมเราดูว่าพระเยซูพูดว่าไง มัทธิว9ข้อ12เมื่อพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าอ่าน ตรงนี้อีกมาระโก ลูกาอีก แสดงว่าไปหาหมอได้ไหม และลูกาก็เป็นหมอ นะเพราะฉะนั้นการไปหาหมอไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะหลายคนก็บอกว่าอะไร ไปหาหมอทำไมไม่ให้พระเจ้ารักษาเอ้า ก็พระเจ้าก็รักษาผ่านหมอ ใช่ไม่ใช่ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง มีบางคนเนี่ยคือตกขอบ คือไม่ได้ห้ามกินยาแต่ก่อนดิฉันอยู่โบสถ์แรกๆก็คล้ายๆอย่างเงี้ยนะคะบ้านไม่มีตู้ยาแล้วไม่มีการกินยา ปรากฏว่าวันหนึ่งก็มีการเจ็บป่วย ก็เลยต้องโกหกว่าไม่ป่วย โกหกว่าไม่ได้กินยามีวิญญาณโกหกหรือยัง เสร็จเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าสร้างหมอมาเพื่ออะไรคะรักษาเรา แต่ว่าถ้าเรามุ่งไปที่หมอสนใจแต่หมอแล้วก็ไม่ได้ให้พระเจ้ามาก่อน หมอก็พลาดได้ เพราะหมอก็เหนื่อย หมอก็อาจจะใช้สิ่งอื่นเนี่ย มารักษาซึ่งไม่ถูกต้องแต่ถ้าเราอธิษฐานพระเจ้าจะจับมือหมอสมมุติเป็นการผ่าตัดพระเจ้าก็จะจับมือหมอให้ผ่าได้อย่างถูกต้องเป๊ะเลยใช่ไหม แต่เราต้องไปหาพระเจ้าก่อน